สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้วันที่สิ้นเดือนนะครับ คลิปนี้ก็ก่อนการคิกออฟนะครับ ของ สาม ทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล แล้วก็อาร์เซนอลนะครับ มาดูว่าคืนนี้เนี่ยใครจะ เป็น the winner นะครับ หรือว่า จะอย่างไร คืนนี้มีคำตอบนะครับ ก็คู่แรกเลยนะครับ ทีมแรกเลยครับอาร์เซนอลไปตัดแต้มกันซะเนี่ยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ก็ก็ไม่ต้องลุ้นหน้า ไม่ต้องลุ้นลุ้นเหนื่อยประมาณนี้ครับ แอดในทางลิเวอร์พูลเนี่ยเขาขอให้ทั้งทั้งคู่จบลงด้วยดีก็คือเสมอกัน จะเสมอเท่าไหร่ก็ช่างขอให้เสมอกันก่อน แต้มมันจะได้หยุดหยุดได้ที่หนึ่งแต้มทีมละหนึ่งแต้มแล้วก็ให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไปชนะไบรตันซะ ถ้าไบรตันโอ้โหก็งานก็จะเข้า เข้าทางลิเวอร์พูลเลยก็คือแต้มมันก็จะหนีไปหกสิบเจ็ดแต้ม ทั้งสองทีมที่เหลืออาร์เซนอลก็จะอยู่หกสิบห้าแต้มแล้วก็แมนซีก็จะอยู่หกสิบสี่แต้มแน่มันก็จะดูดีอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ในอาทิตย์ต่อไปอ่ะ ลิเวอร์พูลจะงานเบาแหละแล้วก็ทั้งสามทีมจะงานเบาละงานเบาละยกเว้นยกยกยกเว้นแมนซีครับแมนซียังงานหนักอยู่เพราะว่าเจอแอสตันวิลล่า แต่ก็ไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงหรอกมั้งสรุปแล้วอ่ะ อาทิตย์ต่อไปหลังจากอาทิตย์นี้นะฮะ คิดว่าผ่านได้ทั้งสามทีมอ่า และทีนี้ อาทิตย์ถัดไปอีกสามอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์นะครับหลังจากอาทิตย์หน้าแล้วอ่าไบรตันจะพบกับอาร์เซนอลนะครับเนี่ยไบรตันต้องออก ต้องต้อนรับการไปเยือนของอาร์เซนอลนั่นแหละฮะของเดอร์ซาบี้จะ งานจะเข้าอาร์เซนอลไหมเนี่ยน่าน่าสนใจ เพราะว่าอาร์เซนอลทีมเยือนอ่า คนที่กุมความได้เปรียบก็คือไบรตันนะฮะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลิเวอร์พูลนี่ก็จะเปิด <laughs> ศึกแดงเดือดอีกแล้วโอ้ไม่อยากจะเจออีกแล้ว คือถ้าเจอศึกแดงเดือดมันมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับแหม พูดไม่ออกเลยอะไรประมาณนี้ยังยังมึนๆตึบๆอยู่เลยโดนเขี่ยตกรอบนะ แมนซีก็จะไปเจอแอสตันวิลล่า โทษโทษโทษครับไปเจอคริสตัลพาเลซก็ไม่ใช่งานยากลำบากเนี่ยฮะ เส้นทางมันจะอยู่ตรงนี้แหละ อืม มาดูเส้นทางของอาร์เซนอลนะครับ หลังจากพบกับ กับลูตันทาวน์แล้วพบกับแมนซีแล้วก็จะไปเจอลูตันทาวน์ไบรตันแอสตันวิลล่าวูฟสเปอร์ บอร์นมัธแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เอเวอร์ตันโอ้โหหนักๆเหมือนกันนะเนี่ย จะไปสะดุดตรงสเปอร์หรือว่าเอเวอร์ตันหรือว่าแมนยูเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องครับเดี๋ยวรู้เรื่องอ่าเดี๋ยวรู้เรื่อง ทีเนี้ย เส้นทางของลิเวอร์พูลเนี่ย หลังจากเจอไบรตันเรียบร้อยแล้วก็ไปเจอดาบคู่ แล้วไปทำศึกแดงเดือดอ่าแล้วก็ไปเจอคริสตัลพาเลซฟูแล่มเวสต์แฮมโอ้สบายสบายเลยนะเนี่ย เอาตามทรงแล้วเอาตามโมเมนตัมเลยนะเนี่ย ก็จะเป็นหนักๆหน่อยก็ตรงเวสต์แฮมแล้วก็สเปอร์นี่แหละฮะแล้วก็แอสตันวิลล่าแล้วก็วูฟคิดว่าน่าจะผ่านได้หมดนะฮะน่าจะผ่านได้หมดจะไปสะดุดตรง ตรงนี้แหละฮะตรงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะสเปอร์ก็ไม่น่าจะสะดุดหน่อยตามสถิติแล้วสเปอร์มาเยือนเนี่ย น่าจะน่าจะเป็นทางลิเวอร์พูลมากกว่านะฮะดังนั้น แอดให้สะดุดสะดุดไอ้ตรงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละอ่า อาจจะ หนึ่งแต้มเอ้ย เอออะไรประมาณนี้อย่าอย่ากล่าวถึงคำว่าแพ้เลยสยอง แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบนะครับหลังจาก ผ่านอาร์เซนอลแล้วก็จะไปแอสตันวิลล่านี่หนักหน่อย แล้วก็คริสตัลพาเลซลูตันมาสะดุดตรงสเปอร์อีกแล้วไปเยือนสเปอร์ฟอเรสต์ผ่านวูฟผ่านฟูแล่มผ่านแล้วก็จบท้ายที่เวสต์แฮม ก็ก็น่าจะไปสะดุดตรงสเปอร์นะครับอ่าต้องไปสะดุดเพราะว่าออกไปเยือนนะฮะ ออกไปเยือน ถ้าหากไม่ติดอะไรกับอาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะผ่านผ่านได้แล้ว แล้วก็จะไป ไปกุ๊กกิ๊กงุ้งยิงกับทางสเปอร์นิดนึงซอนไอซอนยิงอีกแล้วเมื่อคืนเนี่ยยิง ยิงลูตันทาวไปสองหนึ่ง วันจันทร์ที่แล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบหก ยังซ้อมอยู่ที่ราชมังคลาอยู่ยังวิ่งปออยู่เลย พอวันศุกร์ กลับไปยิงลูตันทาวน์แล้ว <laughs> นั่นแหละครับสุดยอดของของนักฟุตบอลเอเชียอืม ก็ เรามาลุ้นกันนะครับคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรอ่า ส่วนตารางเนี่ยแอดคงไม่ลงมากหรอกใส่ดนตรีเข้าไว้นะครับเพราะว่าแอดลงไปแล้วคลิปหนึ่งก็ ก็ก็เราทราบอยู่ก็คืออาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซียังคว้ากันอยู่นะครับหกสิบสี่กับหกสิบสามแต้มเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตอีกคลิปหนึ่งเลยว่า หัวตารางจะเป็นเช่นไรเพราะว่าบอลคืนนี้เนี่ยหัวตารางล้วนๆเลยครับหัวตารางล้วนๆเลยอาร์เซนอลจะไปตัดแต้มกับแมนซีแล้วก็ ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้าน พบกับไบรตันนะครับอืมผลเป็นเช่นไรติดตามรับชมกันได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ